เอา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  เก่งครับเก่งเก่งเก่งเออเออเก่งเออเออเออ เอาเอาแล้ว แล้ว สวัสดีครับอยู่กับพวกเรา Ole Fc Thailand ครับ วันนี้ควานน้อยจะพา ท่านผู้ชมไปดู เด็กๆครับสองคนนะครับ เขาก็แบบ ช่วงเช้าๆเขาก็จะมานั่ง เฝ้าช้างนะครับ <laughs> งามโชคกับคุณแม่นะครับที่อยู่กลางป่านะครับ ดูเขาทำอะไรกันน่ะ เดี๋ยวจะซูมเข้าไปนะครับ งามโชคเดินหาอะไร ฮะ ไปต่อครับ น้องๆก็มานั่งเฝ้าปล่อยกินหญ้าครับ ถ้าไม่เฝ้าครับไม่ได้ครับ นี่ตรงนี้ฮะ เดี๋ยวมาหักต้นไม้เขาแล้วก็แบบ นาข้าวนะ แล้วมีแบบทั้ง ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ นาข้าว แล้วคือแบบตรงนี้มันก็จะเป็นแบบ เขาปลูกต้น คล้ายๆต้นอะไรอะต้นสักหรือเปล่าครับอย่างเงี้ย เนี่ย ไม่แน่ใจนะหรือเป็นต้นไม้ที่เขาเอามาปลูกอะ เฮ้ย โชค นี่มันอะไรเนี่ย ฮะ นี่มันช้างอะไรเนี่ย ช้างหรือตัวอะไรเนี่ย ฮะ โอ้ อะไรจะขนาดนี้ ดูมากวนพี่อีกเอา มากวนพี่เอาเอามากวนเอากวน เอาต้องลุกออกนะครับมากวนนะฮะต้องถือไม้คนละอันนะ นี่ นี่ เออ ชุบแป้งตัวนี่ ฮะหนูชุบแป้งเหรอ โอ้ โหดูผมดิเนี่ยดูผมสิเนี่ย กระเซาะกระเซิงนะฮะ ผมกระเซาะกระเซิง ฮะ โอ้ เออ ใครแกล้งเหรอ ใครใครแกล้งเนี่ย หรือ หรืออะไร <laughs> โอ้ เด็กน้อยเล่นโคลน ไม่ใช่แค่เด็กน้อยนะคุณแม่เขาก็เล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ที่เขา เขากลิ้งนะ โอ้ โห นี่ฮะหลักฐานครับ โอ้โห ยำ ยำเอ่อยำแมงกีโซนนะครับผมดูรอยนะฮะรอยรอยอาหลานะฮะ ยำแมงกีโซน โอ้ เละตุ้มเป๊ะ เอ้ย เออ เออ โอ้เอาตีผ้าชากไปใส่ครับ ฮะ
เอาไปกินน้ำครับ
บ่ไปกินน้ำบ่ อ้าว น้องเซียขึ้นไปแล้วนะครับเหลือแต่ เออพี่พี่เจียขึ้นไปแล้วนะฮะน้องเซียจะขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ยไหนจะ เราขึ้นเออเอาเออเออนะลองนั่งนะครับผมเพราะว่า คุณพ่อฝึก ไว้แล้วว่า อาละต้อง ให้นั่งเป็นนะเอ้ยเหรอ ดูท่า โอ้ ขึ้นหลังได้แล้วตัวนี้ อ่าเก่ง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 
สวัสดีครับ สวัสดีครับพวกเรา Ole F C Thailand ครับ
Ole F C Thailand นะฮะ ไปแล้ว ที่เดิมนะครับไปกินน้ำที่เดิมปลาไผ่ Channel ครับ <laughs> นะปลาไผ่ ปกติเขาก็จะพากัน ขี่ช้างตัวสีดำๆนะครับ แต่นี้ วันนี้แปลกมากนะครับ คือเขา เขาขี่ช้างอะไรอย่างงี้ช้างสี ออก แดงๆ เท้า ช้างเท้าอะไรเนี่ยชุบแป้งอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรเนี่ยช้างเผือกเหรอ โอ้ โอ้โอ้ ไอ้เต้าไอ้เต้าไอ้เต้า เออเออเออ เออ มีลองด้วยนะครับลองสะบัดควานด้วยนะฮะ บอกเฮ้ยตัวอะไรวะมันนั่งอยู่บนหลังวะ เดินไปกินหญ้าไปนะ เอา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  โอ้ อะไร ดูดู โอ้ ควาน เป็นไรเมื่อกี้ ฮะ ตกช้าง เอาไปต่อไปต่อ กินน้ำก่อน เอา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  เก่งครับเก่งเก่งเก่งเออเออเก่งเออเออเออ เอา เอาแล้ว โอ้ โอ้ ไอ้แก งามโชคแกล้งนะครับผม โอ้ นี่ หนูจะกินน้ำมานั่งอยู่บนหลังหนูได้เออ นี่เห็นไหมอ้าวอ้าวเบียดแม่ด้วยอ้าวมากินน้ำมากินน้ำแล้ว มากินน้ำก่อน ไหนมานี่มาสัมภาษณ์หน่อยสิ <laughs> มาสัมภาษณ์หน่อยเป็นยังไงเมื่อกี้ฮะ ฮะ <laughs> หัวเราะอย่างเดียวเลยฮะ งามโชคจะกินน้ำนะฮะ แล้วแบบ น้องจะให้ จะให้ควานลงนะครับแบบว่าจะให้ควานลงแล้ว เอ่อ <laughs> ย่อตัวลงแรงเกินไปนะครับผมสะบัดตกเลย <laughs> อ้าวกินน้ำก่อน เอ้ย อิ่มแล้วบอ อิ่มแล้วบอ อืม อืมถ้าอิ่มแล้วเขาก็จะเดินเดินออกนะเออ เออเอ้ย อืม อืม โอเคอิ่มแล้วครับผม โอเคครับวันนี้ก็ พวกเราก็มา ให้น้องๆนะครับมาช่วยดูแลช้างนะช่วงเช้าๆนะฮะ เออเอา พอดีเขาก็แบบโอ้โหเป็นช้างชุบแป้งทอดไปเลยนะครับ ควานก็โดนเอ่องามโชคแกล้งนะครับผม <laughs> โอ้เออหักทำไมเขาหักเออนั่นพอแล้วแล้วเราจะไปแล้วแล้วแล้วไปแล้วไปแล้วแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ Ole Fc Thailand ครับผมสวัสดีครับ